รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โอม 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 นามัสเต มวลมนุษย์แห่งโลก องค์เทพมหาเดวามหาเดวี สามพันกว่าปีที่ชาวชมพูทวีปศรัทธาและบูชา ต่างพร่ำร้องขอพรจากเหล่าทวยเทพ พระองค์รับรู้และส่งความหวังสู่สาวกและมวลมนุษย์เพื่อความผาสุกและไฟดี อาจารย์ปืนมนฮินดู โอม นามัสเต นามัสเต ขอน้อมสวัสดีนะครับ วันนี้เรามาพบกับรายการองค์เทพมหาเทวีนะครับ ซึ่งเป็นรายการที่จะน้อมนำเกร็ดความรู้ และความเชื่อในศาสตร์คติโบราณนะครับ ในการบูชาหลักขององค์เทพเทวา ความศรัทธาในพิธีกรรมต่างๆนะครับ และที่มาที่ไปต่างๆนะครับ มาสู่ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พบกับผมอาจารย์โฮดปืนมนฮินดูนะครับ จะได้นำนะครับเกร็ดความรู้นะครับ และการบูชามหาเทพอีกหนึ่งปาง ที่ได้ถือว่าเป็นบรมครูใหญ่ในศาสตร์ของนาฏศิลป์นะครับ และยังเป็นบรมครูผู้ที่ได้ถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความเป็นและความตายนะครับ ถือว่าเป็นอวตารภาคแห่งพระศิวะเทพนะครับ อีกหนึ่งปาง ในคติความเชื่อของในคัมภีร์ พระเวทใน ศิวปุราณะนะครับ ได้กล่าวกำเนิดนะครับ ขององค์บรมครูเทพเจ้าอีกหนึ่งปาง ที่นามพระองค์นั้นจะรู้จักในนามแห่งองค์พระไภรวะ หรือพระพิราพนะครับ เป็นปางที่ ทรงพลังอำนาจ และเป็นปางที่ดุร้ายนะครับ แต่เมื่อพระองค์จะแฝงด้วยความดุร้ายก็จริงอยู่ แต่การดุร้ายของพระองค์นั้น อวตารภาคมาเพื่อปราบ ทำลาย อวิชชา ทำลายหมู่มาร ทำลายในสิ่งไม่ดีนะครับ ในตำนานประกรณ์นำนะครับของคัมภีร์ศิวปุราณะนะครับได้กล่าวว่า ครั้งที่ องค์ผู้ยิ่งใหญ่มหาเทพตรีเทพ ทั้งสามพระองค์นะครับ อวตารแห่งองค์พระผู้สร้างก่อนก็คือองค์พระพรหม เทวพรหม มาโรคนะครับพระผู้สร้าง กับองค์พระวิษณุนารายณ์นะครับ ครั้งได้ทำการ นะครับ ปฏิยบูชาแห่งเทวโลกหรือสรรสร้างโลกนั้น ก็ได้ทำการ ถกเถียงกันนะครับเรื่องเกี่ยวกับว่า ใครจะเป็นใหญ่ปกครอง ในทั้งสามโลกนะครับ ในตามติคเชื่อในตามคติชนความเชื่อนี้นะครับ จะแพร่หลายในศักติอาถรรเวทและชุรเวทนะครับ ตาละคัมภีร์แตกต่างกันไป ถ้าในของคัมภีร์ศิวาปุราณะ จะถือว่า พระศิวะ เป็นพระผู้เป็นเจ้าแห่งสามโลก ถ้าในคัมภีร์ ไวชนพ นะครับ และชุรเวทจะถือว่า องค์พระวิษณุนะครับเป็นใหญ่แห่งทั้งสามภพ ถ้าในคัมภีร์ของ เทวพรหมนะครับจะนิยมบูชาพระพรหมก็เลยมีการถกเถียงกัน ว่าใครจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ แต่ที่จริงแล้วแล้วแต่คติความเชื่อ การได้รับความ ศรัทธาต้องแลแต่แล้วแต่ละคัมภีร์นะครับ ถ้าในความเชื่อของ โบราณคติชนแห่งคัมภีร์พระเวท แห่งศิวาปุราณะได้กล่าวว่า องค์พระพิราพหรือพระไภรวะ เป็นปางอวตารขององค์พระศิวะเทพนะครับผู้ทำลายล้าง ครั้งที่ได้ทำการนะครับตัดเศียร ของพระพรหมก็คือเศียรที่ห้า ที่ได้ มีการ ท้าปฐมบทกันระหว่างมหาเทพได้ประลอง เขาพูดกันง่ายๆเหมือนกันประลอง พระบารมีนะครับแต่ก็ไม่มีผู้ใดที่จะ พ่ายแพ้แต่ด้วยอำนาจฤทธาอวตารภาคขององค์พระไภรวะ ก็ได้ทำการ ตัดเสียนที่ห้าของพระพรหม ก็ได้ถือว่าเป็นปางแห่งดุการดุร้าย อันนี้เป็นตำนานของคติชน ของฮินดูนะครับในหลักของ ราชุรเวทนะครับ ถือว่าก็แตกต่างจาก คัมภีร์ของทางไทยนะครับ ส่วน องค์บรมครูนะครับพระไภรวะนั้น ถือได้ว่ากำเนิดจากปาง อวตารภาคแยกภาคออกมา จากองค์พระศิวเทพนั้นเพื่อ คอยขจัดปัดเป่าสิ่งที่เป็นอัปมงคล สิ่งที่ เป็นอวิชชา นะครับแต่ถ้าผู้ใดที่มีความ ทำดีนะครับ มีการปฏิบัติดีเป็นคนดีนะครับ จะส่งผล ในการบูชาขององค์พระไภรวะหรือพระพิราพนี้ จะบังเกิดดังความเป็นมงคล แต่ถ้าผู้ใดทำไม่ดีเป็นคนบาปแต่ตามคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่า ตรงกันข้ามเช่นกันผู้นั้นก็จะได้รับความหายนะ ได้รับแต่ความ ไม่ดี นะครับสู่ตัวของผู้ที่ปฏิบัติไม่ดี ก็เหมือนกับเป็นเจ้าแห่งความเป็น และเจ้าแห่งความตายเป็นที่มาว่าองค์พระไภรวะหรือพระพิราพ ประทานชุบชีวิตให้กับผู้ที่ สร้างกุศลสร้างคุณงามความดี สร้างบารมี หยิบยื่นความตายให้กับผู้ที่ไม่ดีเป็นคนบาป นะครับ ก็เป็นที่มาของคำว่าเทพแห่งความเป็นและเทพแห่งความตาย ในคติโบราณถือว่า ครั้งที่องค์พระศิวะ ได้ทำการนะครับ บูชานะครับอวตาร ในนาฏยะ เรียกว่าตานวะ เป็นหนึ่งในร้อยแปด นะครับของท่าการอวตารปราบมารก็คือ นาฏราช ปางนี้นะครับถือเป็นการ น้อม ด้วยบารมีแห่งองค์พระไภรวะทำการ ปราบอสูรหมู่มารต่างๆในอัตลักษณ์ของการบูชาทางนาฏศิลป์ และโขนนะครับก็หยิบยกในความเกี่ยวเนื่องว่าพระพิราพนั้น มีความ เกี่ยวพันอวตารจากพระอิศวร หรือพระศิวะเพราะว่าพระองค์นั้นได้การทำพิธี ตานวะก็คือเป็นการ เต้น ปางร้อยแปด ปางนี้เป็นปางนาฏราช ได้ทำการชำระ ในสิ่งที่ไม่เป็นมงคล ก็จะถือในทางกติโขน ในทางของบ้านเรานะครับประเทศไทย หรือในหลักผู้ที่ศึกษา ในศาสตร์นาฏยะดนตรีโขนต่างๆจะนับถือน้อมบารมีต่อองค์พ่อครูใหญ่ หรือพระพิราพเป็นบรมครูนะครับ จะมีการบูชานะครับแต่ละปางต่างๆใน ที่เราจะได้เห็นกันนะครับใน ห้อง เสียนหรือ พิธีบูชาครูในทางด้านครูโขน ก็จะมีเสียนนะครับ รัก ตักอัตลักษณ์บูชาจะมีเสียนองค์ พระพิราพนะครับ เป็นบรมครูใหญ่ นะครับที่ ให้การเคารพ ก็จะมีปางนะครับองค์พระพิราพป่า พระพิราพดง พระพิราพแหลมลอมพระพิราพหน้าทองพระพิราพหน้าน้ำรัก อัตลักษณ์ต่างๆก็จะมี การสรรสร้าง บูชากันสืบมาตั้งแต่ช้านาน ยังนะครับประกอบไปถึงนะครับในวัฒนธรรมของ จารึกประเพณีโบราณนะครับ ที่ถือว่าองค์พระพิราพนั้นเป็นเทพเจ้าแห่งความ เป็นและเทพเจ้าแห่งความตาย ยังเป็นบรมครูใหญ่ที่คอยขจัดปัดเป่า อัปมงคล นะครับคูณใส มนต์ดำ อวิชชาทั้งปวง และยังดลบันดาลดังทางด้านเสน่ห์เมตตาด้วยนะครับ ถือว่าผู้ที่ได้เรียนนาฏศิลป์ การร้องรำ การบูชาองค์พ่อครูใหญ่หรือพระพิราพ ถือว่าเกี่ยวเนื่อง นะครับ จากตำนานของฮินดูก็คือ อวตารแห่งพระไภรวะ นะครับเป็นการ อวตารภาค ปางนาฏราช หรือตานวะนะครับ ในการบูชาองค์บรมครูพระพิราพนะครับ แม้แต่ คณะดนตรีคณะปีพาทย์ ยังต้องทำการถวายบูชาด้วยความเคารพ ในการ ถวายบูชาพระพิราพนั้นก็จะมีการตั้งเครื่องของครูบูชา จะเล่นเพลงตระพระพิราพเต็มองค์ก็ต้องมีการตั้งเครื่องครูแยกต่างหาก และต้องเป็นผู้ที่สืบเชื้อสายจาก พ่อครูชั้นสูงนะครับ ถึงจะสามารถที่จะ ทำการ เล่นเพลงตระพระพิราพได้ แม้กระทั่งผู้เรียนโขน ก็ต้องได้รับเชื้อสาย และจารีตประเพณีที่ปฏิบัติกันมา ถือได้ว่าองค์พระไภรวะ หรือพระพิราพนั้น เป็นมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งปาง ถ้าเราจะนับในตำนานของฮินดูนั้นก็ไม่ได้กล่าวมากมายอะไรนะครับแต่ว่าถือได้รับความเชื่อนะครับจากการอวตารภาคจาก องค์พระศิวเทพนะครับ ก็เหมือนกับในทางศักตินิกายก็คืออวตารภาคขององค์พระแม่มหากาลีเช่นเช่นเดียวกันนะครับอัตลักษณ์ของทางฮินดูนะครับพระองค์พระไภรวะก็จะมีอัตลักษณ์รูปร่างนะครับที่ มีความ มีร่างกายกำกำลังเยอะนะครับมี ความใหญ่โตนะครับมี พระวรากายสีดำนะครับดวงตาแดงอย่าง พระสุริยเทพนะครับ มี พันกรนะครับ ถือว่า เป็นองค์มหาเทพที่ มีความน่าเกรงขาม นะครับจะนิยมในทางหลักของอินเดียใต้นะครับจะบูชา เป็นมหาเทพ ในการขจัดปัดเป่าปราบร้าง อัปมงคลนะครับ ส่วนทางคติชนทางวัฒนธรรม ของบ้านเราของทางประเทศไทยจะถือเป็นบรมครูใหญ่ ในทางด้านศิลปศาสตร์ ด้านโขน ด้านการดนตรีการแสดงต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าจะมีการ บูชานะครับตั้งแต่ใน สมัยรัชกาลต่างๆนะครับในรั้วในวังก็จะมีการสืบทอดสืบสานในประเพณีการครอบครู นะครับการไหว้ครูการบูชาครู หนึ่งในนั้นนะครับในปรามมณฑลพิธี ขาดไม่ได้เลยก็คือจะเป็น องค์พระพิราพองค์พระไภรวะนะครับ ส่วนเรื่องทางด้านอัตลักษณ์ของศิลปะทางไทย ก็จะเป็นการนำศีรษะครูหรือเศียรครูนะครับอย่างก็จะปีองค์พระพิราพปางหน้าน้ำรักก็จะรูปลักษณ์ก็คือ ทาสีดำด้วยลักษณ์ทั้งหมดจะเป็นปางที่ดุนะครับ พระพิราพปางหน้าทองก็จะบันดาลเรื่องของความมีมหาเสน่ห์ ความมีเมตตานะครับ แต่การบูชานะครับปาง โบราณนะครับในการบูชาปางหน้าน้ำรักพระไภรวะพระพิราพังนะครับ ก็จะใช้ หมูดิบนะครับหมูสามชั้นหมูนอนตอกนะครับตลอดเครื่องของดิบต่างๆทำการ บูชา ต่อองค์พระพิราพังนะครับหรือพระไภรวะนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล จะได้ถือว่าองค์พระพิราพังหรือพระไภรวะพระพิราพ ก็ถือเป็นบรมครูแห่งยักษ์นะครับ เราจะเห็นได้ว่าในตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โรงละครนะครับแห่งชาตินะครับหรือ สถานที่ที่มีการจัดนิทรรศการโขนนะครับ ก็จะมีการบูชาครูใหญ่นะครับ เป็นองค์บรมครูที่ ให้การเคารพมาช้านานนะครับ ส่วนเรื่องของในตามคติความเชื่อนะครับ การบูชาองค์พระพิราพนะครับต้องมีสัจจะ คำไหนคำนั้นนะครับผู้นั้นต้องถือสัจจะ เป็นที่ตั้ง ตลอดทั้งนะครับ การบูชารูปลักษณ์ขององค์บรมครูไม่ว่าจะเป็นหุ่นปั้นนะครับหรือเป็นเศียร ควรเอาไว้ที่สูงนะครับ ทำการบูชาด้วย ความน้อม ด้วย ความน้อมจิตอันตั้งมั่นนะครับ ก็จะมีการ ถวายบูชานะครับ ทั้งวันพฤหัสกับวันอังคาร นะครับ จะเป็นการบูชา เดชองค์ขององค์พระไภรวะ พระพิราพังนะครับ เพราะฉะนั้นในตามคติความเชื่อของ ศาสตร์โบราณนะครับ ผู้ใดที่นะครับ มี ศรัทธานะครับต่อองค์พระพิราพัง นะครับต้องมีความ มีสัจจะ สิ่งต่างๆที่ได้น้อมศรัทธานั้นก็จะบังเกิดความสำฤทธิ์ผลนะครับ ส่วน ในการบูชานั้นนะครับ ก็ต้องน้อม ปฏิบัติบูชา อย่างเคร่งครัดนะครับเพราะถือว่าแต่ละสถานที่นะครับในการตั้ง บูชาองค์พระพิราพังนั้นหรือพระไภรวะนะครับ บางที่นะครับ เราสามารถที่จะ บูชา ในตามหลักของฮินดูนะครับก็คือ การตั้งบูชาองค์พระไภรวะนะครับ ปีละหนึ่งครั้งเขาจะมีการ บูชาสวดพระนามกำลังใหญ่ นะครับ ถ้าทางโบราณก็จะถือว่า ก่อนสงกรานต์หรือช่วงปีใหม่ไทยนะครับ จะเป็นการน้อมบูชาครูใหญ่ นะครับ แต่ถ้าหากขาดการซึ่ง เมื่อเรามีรูปเคารพและเป็นปางใหญ่ เราไม่ได้ทำการบูชาเลยนะครับจะส่งผล ไปในทางด้านของอุปสรรคเช่นกันเพราะฉะนั้น ในสิ่งศาสตร์ศิลป์ตรงนี้นะครับการบูชาบรมครูใหญ่นะครับเราต้องศึกษา แล้วก็หมั่นที่จะ บูชาอย่างแท้จริงนะครับบางท่าน มีรูปเคารพนะครับมีพระเศียรต่างๆของ องค์พระพิราพนะครับก็ควรนะครับจัด ที่ ตั้งนะครับให้ถูกต้องตามจารีตประเพณีนะครับแต่ส่วนมากนะครับ เราจะน้อมนิยมนะครับ ในการบูชาพระไภรวะถือเป็นเทพอสูรอยู่แล้วนะครับต้อง อธิษฐานนะครับขอพลังบารมี อย่าขาดซึ่งการนะครับสักการะในการสักการะต่างๆก็คือหมายความว่า เราบูชาครูใหญ่นะครับเราก็ควรที่จะ ทำความสะอาด ในที่ทาง นะครับหิ้งหอต่างๆนะครับอย่าให้ขาดน้ำ อย่าให้ขาดซึ่ง เครื่องสักการะนะครับควรจะมีวินัยในตรงนี้นะครับจะยิ่งส่งผล ให้กับการบูชาในศาสตร์ขององค์พระพิราพังนะครับได้เกิดความเป็นมงคล ในอัตระนะครับของ อภินิหารนะครับ ผู้ที่ได้ถือ บูชาองค์พระไภรวะ หรือองค์พระพิราพนะครับ จะพ้นจาก คุณไสย พ้นจากอัปมงคลและอัปปีวิชาทั้งปวงนะครับเพราะถือว่า องค์พระไภรวะ องค์พระพิราพนั้นนะครับเป็นบรมครูใหญ่ เป็นบรมครูเทพอสูรนะครับซึ่งอวตารภาคปางดุร้าย เพื่อทำลายร้าง ดังสิ่งอัปมงคลนะครับ ดัง อวิชชาทั้งปวง นะครับเพราะฉะนั้นไทยที่มีรูปเคารพ ที่มี องค์พระพิราพัง นะครับ เป็นของมงคลนะครับที่เราบูชานะครับก็ขอให้เราเชื่อมั่นนะครับ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นอำนาจ ทางด้านสิ่งใดๆที่ไม่ดีนะครับพลังงาน ด้านลบนะครับไม่สามารถที่จะ เข้ามาย่ำกาย ในดวงชะตาของเราได้แต่ขอให้ศรัทธาอย่าง เชื่อมั่นศรัทธาและบวกกับ การเจริญสติ การน้อมนำปฏิบัติตนให้อยู่ในความดี ถ้าเรายังมีใจริษยา นะครับ ยังมีใจริษยายังมีความ ประทุษร้ายต่อผู้มีพระคุณ ประทุษร้ายต่อบิดามารดาของเราเองประทุษร้ายต่อ ผู้ให้คุณเรา ไม่สามารถที่จะบูชาในศาสตร์ของครูใหญ่ มีเป็นผลครับ แล้วก็ ส่วนเรื่องของการบูชา ถ้าในเรื่องของศาสตร์ ที่เราน้อมระลึกนะครับ อย่างสถานที่ใด บางทีแต่ละสถานที่นั้น มีอาถรรพ์ อยู่แล้วนะครับอาจจะ มีเรื่องของสิ่งที่ไม่ดี เราสามารถนะครับ อาราธนาบารมีปางเทพอสูร แค่ระลึกนะครับ ขอพระพรพระองค์ช่วยขจัดปัดเป่า สิ่งไม่ดีในสถานที่ตรงนั้นนะครับก็จะ มารายหายไป ในศาสตร์ความเชื่อนะครับก็ถือว่าเป็นมหาเทพอีกหนึ่งพระองค์นะครับที่มีความ ดุดันแต่ก็ มีความเมตตาต่อผู้ที่มีคุณธรรม ต่อผู้ที่มี ความคิดดีถ้าเทียบในของจีนก็เหมือนกับ ผู้อาญา สวรรค์นะครับตัดสินคนดีให้ เกิด ความเป็นสิริมงคลตัดสินคนไม่ดีให้เกิด ทำโทษเกี่ยวกับเรื่องบาป เช่นเช่นกับ องค์บรมครูใหญ่นะครับหรือองค์พระไภรวะ พระพิราพนะครับผมเพราะฉะนั้น การน้อมนำด้วย การบูชา อย่างมีสติ และควบคู่กับการปฏิบัติมันยิ่งส่งผลมากนะครับ ส่วนเรื่องของ ในสถานที่ใดๆนะครับที่ไม่ควรที่จะนำพระพิราพหรือองค์บรมครูใหญ่ ในการตั้งหิ้งนะครับเราต้องดูว่าสถานที่นั้นนะครับ ตก สถานที่ที่มี ความคับแคบไหมหรือ เป็นที่ที่มีท่อน้ำทิ้งไหมบางทีบางคนตั้งโดยที่ไม่ได้รู้นะครับเพราะองค์บรมครูนั้น ไม่ควรอยู่กับสิ่งที่ลายล้อมด้วยปฏิกูล ควรที่เป็นห้อง หรือเป็นห้องพระ ห้องบูชาครูที่สะอาดนะครับ ก็ ขอฝากนะครับ ในบารมี ปางมหาเทพอีกหนึ่งพระองค์ก็คือองค์พระพิลาพังหรือเทพอสูร ผู้ที่บันดาลความเป็นและความตาย จงดลบันดาลนะครับให้ ผู้ศรัทธา นะครับทุกท่านนะครับจงได้รับพรจากพระองค์ ในสิ่งที่ ไม่ดีนั้นให้มารายหายสูญ สิ่งที่ดีก็ให้ดีขึ้นขึ้นไป จงมีดังความเป็นมงคล ด้วยบารมีแห่งองค์พระพิลาพังนะครับเราสามารถที่จะ น้อมนำ แห่งเครื่องของมงคลบูชาได้ด้วยจิตด้วยใจ โอมการัมมหาดายัสสวาราอัตยาเต ไบรวะเดวาประโจนะโม นะมหา โอม โอม นามัสเต